วัสดีค่ะ อยู่กับช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสอง วันนี้กุ๊กกิ๊กอยู่กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันยี่สิบ ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ คันนี้น้องแจ้งราคาไปเลย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสดไม่มี VAT เพิ่มแล้ว พาชมโดยรวมรอบคันเช่นเคยค่ะ มากันเลย ก็สตาร์ทไว้เลยนะคะ ขับเข้ามาปุ๊บก็ยังไม่ได้ดับเครื่องนะ ให้พี่ๆดูฟังกันไปพร้อมกันนะคะ คันนี้ไม่มีแผลเจ็บเลยนะคะ ก็ไปรวดเร็วเนาะ หนูลง Camry บ่อยมาก แล้วก็ Camry ที่นี่ไม่เคยขาดนะคะพี่ๆ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ หน้านี้สวยแล้ว จากที่เห็นด้านหน้านะคะ เป็นกันชนที่ต้องเก็บรายละเอียดแน่นอน เพราะว่ามีเหมือนครูดก็ที่เห็นเนาะ เห็นไหม มันก็เป็นปกติเช่นเคย เพราะว่ารถที่นี่ส่วนใหญ่ กันชนหน้ากันชนท้ายหรือว่าสเกิร์ตสำหรับรถที่เป็นทรงสปอร์ตตัวเตี้ยนะคะ แบบนี้เป็นรถทรงเตี้ยก็ต้องเก็บรายละเอียด แต่ว่าไม่ได้เก็บไว้เท่านั้นเองให้ลูกค้าเห็นเห็นเลยนะว่าใช้งานเป็นยังไง แต่ว่าโครงสร้างรับประกันให้ค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำทุกคันคัดเกรดให้ก่อน หนูจะนำรีวิวเฉพาะ A กับ B แล้วราคาก็ตั้งตามคุณภาพ โอเค มาเลยค่ะ ก็ชิ้นหน้านะคะที่ต้องเก็บแน่นอนนะ มีครูดมา ส่วนด้านข้างสวยสง่า เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ เป็นสีที่ดูแลบำรุงรักษาง่ายมากๆนะคะ ใหม่อยู่ตลอด ซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้า หกห้า อาร์ สิบหก ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม โอเค ร่องรอยขีดข่วนจากการใช้งานมีบ้างนะคะ แต่ว่าเราเก็บปรับสปาให้ก่อนส่งมอบนะคะ แต่ว่าหนูว่าเดิมๆมันคือสวยเลยนะ สวยเลยอะส่วนใหญ่แคมรี่ที่หนูอย่างที่แจ้งไปเป็นรถไซส์ผู้บริหารนะคะ ใช้งานคนเดียวเนาะ แบบนี้เลย เบาะตึงเปียะใหม่มาก ไม่ยับเลยนะคะ พี่ๆมีร่องรอยมากสุดก็จะเป็นฝั่งคนขับค่ะ แค่นั้นเองนะ ส่วนคอนโซลแล้วก็กลิ่นคือหอมมากๆเลย คอนโซลคือแบบกริบทุกคันสำหรับ Toyota Camry ไม่มีเยินน่ะ คือสภาพแบบมันสวยน่ะ สภาพคือแบบพร้อมมาก แล้วมันก็ดูดี มันไม่ยับยุยี่ มันไม่สกปรกอะไรเลยอ่ะ พี่ๆค่ะ มันใหม่มากๆ ด้านหลังก็มีรอยบ้างโดยสารนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าคือไม่ขาดเลยนะคะ พี่ๆ แล้วก็สะอาดนี่ยังไม่สปานะ ยังสะอาดเลยอะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลย สไตล์แคมรี่ก็คือกว้าง สปอร์ต หรู เรียบ หนูรีวิวแล้วอยากได้เอง <laughs> สวยมากๆค่ะ เมื่อกี้ขับมาก็คือแบบนิ่งเงียบมากเลยนะ สตาร์ทไว้แล้วเนาะ มาดูท้ายกันหน่อย มีเซ็นเซอร์นะคะ พร้อมกล้องมองหลังแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวเตือนก่อนออกนอกเลนด้วย เป็นตัวจุดอับสายตาที่กระจกนะคะ มีทุกรุ่นเลยนะ แคมรี่ตั้งแต่ปีสิบแปดอะ หนูเห็นนะ แล้วรถที่หนูก็ไม่มีปีลึกเนาะ ต่ำสุดปีสิบแปด สิบแปดนานๆมาที ส่วนใหญ่ตอนนี้มียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ รถใหม่ ท้ายเดิม ตูดเดิมสวยๆ โฟกัสไหม ดูฝั่งนี้ด้วยนะ อุปกรณ์ตัวรถอยู่ครบนะคะ กุญแจสองดอกนะ อะไรที่มากับรถมีอยู่หมดนะคะ รถไม่ดัดแปลงสภาพนะ เดิมๆยังไงอย่างนั้นนะคะ สวย อ่ะ ยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงนะคะ คันนี้เคยใช้แล้วแหละ เคยใช้ยางอะไหล่แล้ว ดูดูจากยางนะคะ บางคันน่ะไม่เคยใช้เลยนะ พี่ๆ โอเค ไปเร็วกันหน่อยนะคะ คุ้นหูคุ้นตาสำหรับ สองจุดศูนย์ จี มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ สวยๆ แล้วก็ขายดีด้วยนะคะสำหรับ สองจุดศูนย์ จี บางคนไม่อยากใช้ไฮบริดนะคะ เบื่อการ maintenance อะไรก็ว่ากันไป หนูมีแต่หนูมีให้เลือกทุกทุกเครื่องนะ ตอนนี้แคมรี่หนูไม่เคยขาดนะ สวย สวยมาก ห้องโดยสารคุมโทนดำ โอเค ขอบประตูก็มีนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับหนูคือแบบเล็กน้อยมาก สติกกงสติกเกอร์อยู่ครบ ถ้าใครเคยดูคลิปนะคะ รู้อยู่แล้ว แล้วก็อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆใช้งานได้ครบเลยนะคะ เพราะว่าหนูมีคนตรวจเกรดให้ก่อนนะ มาดูข้างในห้องโดยสารนิดนึง ไม่มีเบาะชิ้นไหนขาดเลยนะคะ คือทุกอย่างสมบูรณ์มาก พวงมาลัยก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย มีรอยนิดๆหน่อยๆแบบจากการใช้งาน แต่คือไม่มีขาดเลยนะคะ พี่ๆ ไม่ขาดเลยนะ มาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล พี่ๆมาหากุ๊กกิ๊กมาดูรถเนี่ย เอารถขึ้นห้อยดูได้ด้วยนะคะ อยากให้น้องดูช่วงล่างให้ เห็นเองกับตาอะไรก็บอกน้องได้นะคะ ขึ้นห้อยได้เลย อันนี้ก็คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะ มีแท่นชาร์จไร้สายเรียบร้อยกระจกตัดแสงออโต้นะคะ ทุกคันเป็นแบบนี้หมด แค่อยากให้รู้ว่าน้องมีนะที่นี่ตอนนี้อัปเดตให้ว่ามีสีอะไรอยู่บ้าง ไปดูไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ทำเป็นแคมรี่เปิดมือเดียวได้เลยนะคะ เพราะว่าฝากระโปรงเป็นค้ำโชค สุภาพบุรุษใช้ได้ สุภาพสตรียิ่งดีเลย คันนี้มีทำฝากระโปรงแล้วนะ ทำสีเพราะว่ามีรอยไขค่ะ หนูแจ้งลูกค้าตามตรงตามจริงนะคะ ราคาก็ตามเกรดเนาะ เป็น เป็น B ค่ะ แต่ว่าใช้ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงนะ ส่วนคันเดิมค่ะ ลูกค้ามาดูได้ มี inspector ตรวจได้นะคะ อ่ะ เวลาเขางัดดูอ่ะ เขางัดดูอย่างนี้ด้วยนะ รถยังไม่ได้ล้างนะจ๊ะ เขาต้องเปิดตรงนี้ เข้าไปดูข้างในอ่ะ แต่ว่าหนูก็งัดได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าถ้าลูกค้ามาดูมาดูได้ค่ะ กลัวแตกเนาะ ก็ต้องงัดดูแถวๆนี้ แต่ว่าคนดูเป็นเขาก็จะดูพวกเม็ดอาร์คของของอันเนี้ย เขาเรียกอะไรไม่รู้ หนูเห็นเขาก็จะตรวจดูเหมือนกัน แล้วก็ดูพวกนี้ว่ามันเชื่อมมาใหม่ไหมเนี่ย อย่างเงี้ย ไม่มีการผ่านการเชื่อมนะ หมายถึงว่าไม่ได้ขัดอะไม่ได้ขัด ถ้าเดิมๆมาจากโรงงานมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นเหมือนมีรอยที่มันแต้มมาอยู่แล้วอะเขาเรียกอะไรอะสตาร์ทตั้งแต่หนูขับมา สนใจรายละเอียดก็ทักหากุ๊กกิ๊กได้ อย่างที่แจ้งไปนะคะ เป็นเกรด B เพราะว่ามีทำสีฝากระโปรง แต่ว่าใช้ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงนะ อ่ะให้ลูกค้ามาดูมาสัมผัสก่อนก็ได้ค่ะ สนใจยังไงก็ทักหากุ๊กกิ๊กได้เลยนะ รายงานตามจริงค่ะ แต่ว่ารับประกันให้ว่าโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติได้อยากได้รายละเอียดไฟล์ประวัติเข้าศูนย์ไฟล์ประวัติประกันภัยนะคะ ก็ทักหากุ๊กกิ๊กได้เลย
สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์ของกุ๊กกิ๊กค่ะ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าว่ากุ๊กกิ๊กเอาคันไหนมาลงให้ จะพยายามลงไม่ให้ขาดสายเลยค่ะลูกค้า ก็คือบางทีช้าบ้างเพราะว่าทำงานคนเดียวบางทีก็แอบมีตัดคลิปบ้างนิดหน่อยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ รถสวยคุณภาพดีนาทีนี้ต้องที่จริงใจ วี พี ยูคาเท่านั้นค่ะ อยากได้รถมือสองรุ่นไหนทักมานะ บ๊ายบาย